จริงๆแล้ววันนี้เราเนี่ยจะมีการไปฝากครรภ์
วันนี้จะได้เห็นตัวเด็กแล้วแขนขาจะเห็นแต่ยังเล็กๆอยู่นะ เดี๋ยวผมจะฟังหัวใจเด็ก
ฟังหัวใจเด็ก
ฟังหัวใจ
สวัสดีครับนี่คือรายการพ่อแจ็ค
สวัสดีค่ะ แม่หมอน
<laughs> อันนี้เป็นวันที่ต้องบอกว่าเรานะครับจะพาภรรยา
ไปพบคุณหมอฝากครรภ์
พบคุณหมอเพื่อฝากครรภ์
ใช่
ฝากวันนี้เลยเหรอ
ใช่
โอเคฝากวันนี้นะครับ
เพราะว่าคุณหมอนัดแล้ว
จริงๆก่อนหน้านี้เนี่ยเขาถือเคสเนาะอันนี้เราก็ทำทำตามความที่เขาบอกมาว่าถือเคสอย่าเพิ่งบอกใคร
ใช่ ต้องรอให้สามเดือนก่อน
อะไรนะครับปากเป็นอะไรเป็นเริม
เป็นเริมแอบไปเที่ยวมา
<laughs> ไม่มีผมเนี่ยเครียดหลายเรื่องพอเครียดปุ๊บเริมมันก็เลยขึ้นนะฮะต้องบอกนะครับว่าอ่าจริงๆแล้ววันนี้เราเนี่ยจะมีการไปฝากครรภ์ตอนนี้กี่อาทิตย์แล้วครับ
จะน้องมีการเจริญเติบโตไปถึงไหนแล้ว อันนี้คือเป็นการพบหมอครั้งที่ประมาณสี่ห้าครั้งแล้วเพราะว่าไปหาหมอมาแล้ว
เอางี้ เลท ตอนนี้เลทแล้ว เดี๋ยวไปโรงพยาบาลก่อน <laughs> เดี๋ยวรถติด
ตั้งแต่เดือนแรก
ไปคุณชัดเจนไปตอนนี้นะครับก็มาถึงที่
คลินิกแล้ว
คลินิกเรียบร้อยแล้วนะครับ
ไม่ใช่
ฮัลโหล
แพ้ท้องไวมาก
คุณแม่มอนบอกเลยครับชั้น
แพ้ชั้นสองค่ะ
คลินิกที่สองชั้นสองครับ
แพ้ท้องไวมากตั้งแต่รู้ว่าเดือนแรกอะไม่รู้อะเข้าไปอ่านไปอะไรอย่างเงี้ยไปหาข้อมูลเขาก็บอกว่าบางคนแพ้สามเดือนอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่แพ้ตั้งแต่รู้เดือนแรกเลยแพ้จนถึงตอนเนี้ยยังไม่หายเลย
กี่เดือนแล้วครับตอนนี้
สิบสัปดาห์กว่าแล้วสิบสัปดาห์อีกห้าวันก็จะเข้าสามเดือนละ
วัดความดันกินแต่โยเกิร์ต
อืมอันนี้กินแต่ผลไม้ได้
ได้แล้วแต่เราก็ต้องดูว่าผลไม้อะน้ำตาล
อ๋อกินแต่ส้มอ่ะหนูกินแต่ส้มนะ <laughs> มันเปรี้ยวๆอย่างอื่นกินไม่ได้เลย
ได้ได้ค่ะ
อ๋อบางคนแพ้หนักก็มีครับ
ใช่ไหม
มันก็ให้น้ำเกลือเลยค่ะ
เหรอ
เรายังไม่ถึงขั้นนั้น
แล้วแต่บางคนนะคะ
ระวังระวัง
เรายังไม่ถึงขั้นนั้นหรอก
เป็นยังไงบ้างสบายดีไหม
สบายดีค่ะแต่ว่ายังเหมือนเดิม
ถ่ายดิ โอน
<laughs> ยังมี
แพ้ท้องไหม
อะไรนะคะ
มีแพ้ท้องไหม
มีค่ะนิดหน่อยค่ะ
สบายดี
เหมือนน่าถ้าจะถ้าวันไหนนอนน้อยหนูว่าน่าจะหนักแต่วันไหนนอนอิ่มก็ไม่ค่อยมีอาการ
นอนน้อยจะมีอาการ
ใช่ค่ะเหมือนบางทีแบบนอนไม่หลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เหมือนนอนน้อยอะไรเงี้ย
มีปวดศีรษะไหม
อืมไม่มีค่ะ
ไม่มีนะ
มีแค่แบบเหมือนอาเจียนแบบเยอะอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อโอเคปวดท้องไหม
ไม่ปวดค่ะ
วันนี้ดูน้ำหนักก็ลงมานิดหน่อยนะ
ใช่ค่ะ
ควรทานอาหารที่มีประโยชน์นะ
ได้ค่ะ
ทานไข่อะไรหรือทานพวก
ไม่ทานเลยครับ
เลย
กิน
กินใช่ไหม
กิน
ทานหมูทานปลาอะไรด้วย
ไม่ค่อยอยู่บ้านไม่เห็นไงกิน
<laughs> แล้วก็วันนี้ตรวจดูความดันเข้าปกตินะดูไม่มีอะไร
ค่ะ
อย่างอื่นก็ดูไม่มีอะไรงั้นเดี๋ยวเราอาจจะเช็คอัลตราซาวด์อีกทีว่าเด็กเขาขนาดนี้โตแค่ไหนแล้วนะ
ค่ะ
แล้วคุณหมอครับขออนุญาตถามครับไอ
ครับ
เด็กเห็นแขนเห็นขายังครับ
โอ้ยังตอนนี้ยังเล็กมากอยู่
อ๋อ
แต่ต่อไปนะได้เห็นแน่นอน
ต้องสิบสองสัปดาห์
ตอนนี้กี่สัปดาห์
เออ
ประมาณ
แล้วล่ะครับ
ตอนนี้ประมาณเก้า
ฮะ
เดี๋ยวนะโทษโทษตอนนี้ประมาณสิบครับ
สิบค่ะ
สิบ
เอออาจจะเห็นเล็กๆได้แต่ยังไม่ค่อยยังไม่ได้ใหญ่โตอะไร
ฮะ
วันนี้เนี่ยดูทางหน้าท้องอ่ะได้ละสิบสัปดาห์ จะเห็นเด็กทางหน้าท้องแล้วครับ
อ๋อ ได้ค่ะ
อืม
ทั้งหน้าท้องคืออะไรครับ
ดีดี ก็ตรวจอัลตราซาวด์แต่ไม่ต้องตรวจภายใน
ที่แบบ
อ๋อไม่ต้องยัดเข้าไป
อืม
ไม่ต้องนะไม่ต้องไม่ต้องเออ
อ๋อ
เดี๋ยวลองดูทางหน้าท้องนะครับสิบสัปดาห์ก็ถือว่าเด็กต้องน่าจะใหญ่พอสมควรนะขอดูอัลตราซาวด์หน้าท้องหน่อยครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
วันนี้ความดันปกตินะชีพจรปกติน้ำหนัก
ค่ะ
ห้าสามจุดเก้าก็ปกติครับ วันนี้จะได้เห็นตัวเด็กแล้วแขนขาจะเห็นแต่ยังเล็กๆอยู่นะ นี่ไง
อุ้ยเฮ้ย
นี่ไงเห็นแขนเห็นขานะเห็นไหม
อุ้ย อุ้ยเห็นแขนแล้ว
เห็นไหม เนี่ยนะ
ดิ้นอยู่เหรอคะ
ดิ้นอยู่ครับ
อุ้ยเห็นแขนแล้ว
กำลัง active ครับ นะครับผม เนี่ยเห็นไหม อันนี้คือศีรษะ
ว้าย
ครับ
นะครับ
ตัวน้อย
เออนี่นะแขนขา
<laughs>
สองข้างครับ เมื่อกี้ดิ้นอยู่นะเห็นขาไหมขาเห็น
อืม ขาสองข้างแขนสอง
อุ้ยเห็นแล้ว
สองข้างเห็นนะเนี่ยขาแขนอยู่นี่
ข้างโอเค
โอ้หัว
ดูโอเคอยู่
ดูปกติใช่ไหมคะ
หัวโตเหมือนพ่อเลย
<laughs> ดูลักษณะปกติแต่ว่าเดี๋ยวคงต้องติดตามกันจะได้เติบโต
นี่ไงหัวหัวใช่ไหมครับนี่ไง
ใช่เห็นเห็น
เขาดิ้นใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ถูก เห็นเขาดิ้นอยู่เนาะ
โอ้โหนอน
เนี่ยเห็นไหมกำลังกำลัง active นะกำลัง กำลังดิ้นอยู่
อืม
<laughs> ดีมากลูก
<laughs>
เก่งมากลูก
เดี๋ยวขอวัดขนาดดู
ได้ค่ะ
อ๋อวัดขนาดได้ด้วยนี่ แม่หม่อนแม่หม่อน
นี่ตรงนี้นะศีรษะทะลุมาถึงก้นนี่นะ
ค่ะ
ขนาดประมาณหัวถึงก้นเนี่ยประมาณ สามจุดหนึ่งเก้า
สามจุดเก้าเซน
จุดหนึ่งเก้า
สามจุดหนึ่งเก้า เซนเทียบประมาณสิบสัปดาห์
อันนี้ถือว่ายัง
ใกล้เคียงก็ถือว่าใช้ได้ครับ
ใช้ได้นะครับ
อืมเนี่ยเขากำลังส่ายเอวอยู่
นี่นี่นี่
ใช่เหมือนดิ้นใช่ไหม
ใช่ใช่เนี่ย
เหมือนดิ้นเลยอ่ะ
อืม
<laughs> รู้เพศเมื่อไหร่ครับคุณหมอ
โอ้ จริงๆถ้าถ้าจะเอาให้แม่นก็เดี๋ยวไปตรวจพันธุกรรมไอ้ นิฟตี้อ่ะ เอ็น ไอ พี ที เนี่ยเดี๋ยวผมจะฟังหัวใจเด็ก
ฟังหัวใจเด็ก
ฟังหัวใจ
มีใส่เอวด้วยเมื่อกี้
พอรู้ว่ามีกล้องมาถ่ายไง
โอ้โห ลูก เก่งมาก
I promise you, promise you, oh, there must be gold on those lips and honey on those fingertips. I promise you, promise you, I promise you, oh my, oh my.
คราวหน้าถ้าตรวจเลือด เอ็น เอฟ ที จะรู้โครโมโซม
อ๋อคือวันที่สิบแปดตรวจได้เลยใช่ไหมคะ
อืม ได้
ได้ค่ะ
รู้เพศด้วย แต่ผลผลนิฟตี้นี่มันจะไม่ได้ออกทันทีนะ
อ๋อ
มันจะใช้เวลาประมาณสองอาทิตย์
ค่ะ
นี่ครับ ก็ต้องบอกว่า สิบ สัปดาห์เนาะ
ใช่
แล้วก็
สิบสัปดาห์
มาดูว่ายังไง แล้วก็อาจจะมีเครียดกับคุณใบหม่อนมั่งว่าเรื่องไม่ค่อยกินอะไร แต่ตอนนี้ก็กินแล้วนะ เดี๋ยวกินให้หน่อยนะ
เดี๋ยวคนเดี๋ยวคนอื่นเขาเข้าใจว่าหนูไม่กิน
ไม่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 ให้มึง
ช่วงนี้อยู่ในอาการแพ
ไม่ เธอก็บอกว่าเธอไม่ค่อยอยู่บ้านกิน
้
ไม่กินให้หน่อยนะ
<laughs> ต้องว่าตัวเองไม่ค่อยอยู่บ้านไม่ค่อยอยู่บ้านทำงานออกจากบ้านทุกวันไม่รู้ว่าหนูกินหรือไม่กิน
ไม่รู้อะ ครับ
เราอาจจะฉีดยาเข็มสุดท้ายแล้วนะ
วันนี้เลยไหมครับ
อ๋อได้ค่ะ
เออแล้วก็หลังจากนั้นก็
วันนี้วันนี้ฉีดแล้วคุณหมอเนาะ
ได้ได้แล้วก็พอแล้วนะ
ได้ครับ
ได้
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณ
ยินดีมากเลยครับ
เรียกฉีดกันแท้งใช่ไหมครับ
ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่
ขอบคุณครับ ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ฉีดกันแท้งก่อน วันนี้มีฉีดกันแท้งด้วยหนึ่งเข็ม ฉีดมาทั้งหมดแล้วสองเข็ม นี่เป็นเข็มที่สาม
ใช่
เข็มสุดท้าย
ถือว่าเป็นเข็มสุดท้ายที่ที่คุณหมอน่าจะเห็นแล้วว่าพัฒนาการดีก็เลยไม่ต้องฉีดแล้วเพราะตอนแรกอยู่ในแบบอาจจะเสี่ยงนิดหน่อยอะไร
ใช่ ใช่ เสียงคุกคาม เขาเรียกแท้งคุกคามใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่
แต่ก็ thank you คุณใบหม่อนมาก นี่
thank you แต่หน้าไม่พอใจแล้วพอรู้ว่าแบบว่า
แม่หม่อนห้า thank you แม่หม่อนมาก
<laughs> แต่ดูหน้าหน้าพ่อแจงไม่ค่อยพอใจนะที่ไม่ค่อยกินอ่ะจะบอกว่าไม่ค่อยอยู่บ้านกินแต่ว่าแพ้ท้องแพ้หนักมากจริงอยากให้มาเห็นอยากให้ถ่ายตอนอ้วกมาไหมพี่ให้หนู
หงุดหงิดเลยอ่ะ ฮะ
<laughs> ถ่ายตอนที่หนูแพ้ตอนอ้วกอ่ะจะได้รู้ว่าแบบ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวรอฉีดฉีดกันแท้ง
มันบางทีมันกินไม่ได
ฉีดกั้นแท้งแล้วเดี๋ยวว่ากันเนาะ
อ่า โอเค
วันนี้ก็ขอตัวก่อนให้ คุณแม่พักผ่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพ่อแจ็คก็จะอัปเดตลูกเรื่อยๆ ตอนนี้เห่อะมาก ยังไงขอบคุณนะครับผม ขอบคุณมากๆเลยครับเป็นพ่อคนแล้วครับครับ
ขอบคุณค่ะ แล้วเดี๋ยวพาไปรักษาลืมต่อ
อ้าวเล่นนะ เล่นนะ เริ่มนี่เกิดจากพักผ่อนน้อยครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ